แล้วเจ้าเป็นใครกัน ข้าอี้เทียนหยิน ข้าคือคนที่สร้างอาวุธภูตชั้นสูง ที่เจ้าบอกว่ามันเป็นของปลอม เจ้าคือไอ้ขยะจากวังสุขาวดีที่ไม่มีพลังสินะ แค่ขยะคิดว่าตัวเองสร้างอาวุธได้งั้นหรือ เจ้าคงไปขอให้คนอื่นมาช่วยสร้างให้ละสิ แต่ดันถูกหลอกขายอาวุธปลอมๆพวกนั้นมา ขยะที่ไม่มีพลังงั้นหรอ ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าไปได้ยินจากที่ไหนมา แต่คนโง่เท่านั้นที่เชื่อข่าวลือ แต่ในเมื่อเจ้าเชื่อว่าอาวุธที่ข้าสร้างนั้นเป็นของปลอม งั้นมาลองประลองกันหน่อยไหมล่ะ เพื่อวัดกันว่าอาวุธของใครมันดีกว่ากัน ขยะอย่างเจ้ากล้าดียังไงมาพูดกับข้าเช่นนี้ ถ้าอยากประลองนักข้าก็จะจัดให้ แต่เจ้าต้องสู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาช่วย เจ้าเรียกอาวุธของข้าว่าของปลอม และแน่นอนว่าข้าต้องสู้ด้วยตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นของจริง มาดูกันสิว่าอาวุธของใครมันปลอมกันแน่ ถ้างั้นก็ไปสู้ที่สนามประลองข้างนอก คนจะได้เห็นกันว่าใครมันโม้กันแน่ ได้ไม่มีปัญหา มาเลียงเพิงนั้นมีระดับพลังอยู่ที่ระดับขั้นปรับวิญญาณระดับสี่ คิดอยากจะสู้กับเขาจริงๆอะหรอ จริงด้วยศิษย์น้อง ระดับของเขานั้นสูงกว่าเจ้า ถ้าท่านบาดเจ็บ พวกเราคงไม่มีหน้าไปสู้กับท่านเจ้าวังแน่ ไม่ต้องเป็นห่วงศิษย์พี่ ข้าดูแลตัวเองได้ เขาไม่สามารถทำร้ายข้าได้หรอก ข้าคิดว่าเจ้า เจ้าแต่ซ่อนอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงเสียอีก แต่เจ้าก็เป็นผู้ชายสินะ อย่างน้อย ข้าก็ยังดีกว่าคนที่ใช้สำนักตัวเอง เพื่อแพร่ข่าวลือปลอมๆนั่น ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ เราจะได้เห็นดีกัน ดาบภูตชั้นสูง นี่คืออาวุธที่ดีที่สุดของข้า ที่ข้าสร้างขึ้นมา และทีนี้ข้าจะได้พิสูจน์ว่าอาวุธของใครมันจะดีกว่ากัน ถ้างั้นข้าจะใช้ดาบใหญ่นี่ เพื่อมาดูว่าอาวุธของเจ้ามันจะแน่สักแค่ไหน นี่มันแค่การประลองไม่ใช่การสู้ถึงตาย ข้าหวังว่าจะไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะ ไม่เช่นนั้นตำหนักพิรุณโปรยจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ ฮึ มันไม่มีค่าพอจะฆ่าข้าได้หรอก ฮึ คิดว่าจะเอาดาบใหญ่มาสู้กับดาบเบา ข้าแค่ใช้วิชาตัวเบาอย่างเดียวก็จัดการเจ้าได้แล้ว แขกของตำหนักพิรุณโปรยนั่นโง่น่าดู ใช้ดาบใหญ่มาสู้กับดาบเบา รนหาที่ตายนะนั่น ฮะ ไม่มีทางที่ศิษย์สำนักเทพโลหะจะแพ้หรอก แขกจากตำหนักพิรุณโปรยแพ้แน่นอน เฮ้อเฮ้อคงจะร้อนรนที่ท้าทายไปอย่างกระทันหันสินะ ดาบมันไม่มีตา อะไรก็เกิดขึ้นได้ โทษตัวเองซะเถอะที่ท้าทายสำนักเทพโลหะ นี่มันการประโลมบ้าอะไรกัน มันพยายามฆ่ากันชัดๆ ช่า ป้องกันข้าได้งั้นหรือ มาดูกันสิว่าเจ้าจะทนต่อไปได้อีกนานสักแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดีแค่นี้งั้นหรือ อ่า ข้าขอพูดเลยว่า มันน่าผิดหวังมาก ถึงตาข้าบ้างแล้วนะ เปิดใช้โหมดบ้าคลั่ง กำลังเปิดใช้โหมดบ้าคลั่ง อ้า อะ เวอเวอเวอ เอ๊ะ ไม่นะ ดาบข้า ดาบเจ้ามีขีดจำกัดแค่นี้งั้นหรือ ไหนบอกว่าอาวุธของข้ามันของปลอมไง แล้วทำไมดาบของเจ้าถึงถูกของปลอมของข้าเอาชนะได้ล่ะ ฮึ อาวุธของใครมันของปลอมกันแน่ เออว่ะหรือว่าอาวุธจากตำหนักผู้โดนโปรยจะเป็นของจริง บ้าน่าศิษย์ของสำนักเทพโลหะบอกว่ามันเป็นของปลอมนี่นา เอ๊ะหรือว่าสำนักเทพโลหะจะตั้งใจใส่ความ ชิ เจ้ากล้าทำร้ายข้า คมดาบวายุพิฆาต ฮิฮิ ใส่หัวไปซะ อ้า กลับลงไปซะ นายน้อยอี้ยังหนุ่มอยู่แต่ระดับพลังของเขากลับมาถึงขั้นนี้แล้ว แถมวิชาการสร้างก็ยังระดับสูงอีก เป็นอัจฉริยะที่อนาคตไกล แถมอาวุธของเจ้าก็กระจอกพอๆกัน ข้ายังไม่ยอม และข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้ให้คนอย่างเจ้าแน่ ข้าเองก็ยังไม่ยอมเช่นกัน และข้าก็ไม่มีวันยอมแพ้ให้กับคนอย่างเจ้าเช่นกัน ตายซะ อา จะจะเจ้า เจ้าแพ้แต่แทนที่จะยอมรับ ยังกล้ามาลอบกัดข้า น่าเสียดายจริงๆ ฮึ แต่ไม่ว่ายังไง เจ้าก็ต้องแพ้อยู่ดี อะ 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 แพ้ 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 แพ้แล้ว ศิษย์จากสำนักเทพโลหะโดนฆ่า แขกจากตำหนักเทพพิรุณโปรยจะโหดเกินไปแล้ว เจ้าไม่เห็นว่าเขาพยายามฆ่าก่อนเหรอ ยังไงเขาต้องตอบโต้สิ แต่เขาก็ลงมือไปแล้ว เขาไม่รอดแน่ ยินดีด้วยท่านได้ฆ่ามาเลียงเพิง ได้รับ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี และ หนึ่งพัน เหรียญทอง ได้รับสกิลย่างก้าวเหนือเมฆ สกิลดาบ คมดาบวายุพิฆาต ท่านได้รับ สี่ร้อย แต้ม ค่าความระห่ำ ยินดีด้วย ท่านได้สำเร็จภารกิจ และได้รับ ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าร้อย ความชำนาญการช่าง และ ห้าร้อย ทอง ไอ้มาเลียงเผิงนี่ เจ้า เจ้า เจ้าข้ามาเลียนเผิง จับมันเร็ว เราต้องรีบลากมันไปให้สำนักเทพโลหะ มาเลียงเผิง เป็นเขตของตำหนักฟีนิกซ์เวหา การที่เขาถูกฆ่าวันนี้ พวกเราต้องเป็นคนรับผิดชอบ และยิ่งถ้าคนผิดอย่างอี้เทียนหยินมันรอดไปได้ เราจะยิ่งมีปัญหา อยากจะจับข้างั้นเหรอ จะลองก็ได้นะ เจ้าคิดจะขัดขืนงั้นหรือ เจ้าเพิ่งฆ่าศิษย์แห่งสำนักเทพโลหะไป ถ้าไม่ยอมรับผิด วังสุขาวดีได้ลำบากแน่ มันคิดจะฆ่าข้าได้ แต่ข้าฆ่ามันไม่ได้งั้นหรือ ตะกะแบบไหนกัน แค่มันมาจากสำนักเทพโลหะ ทุกคนต้องก้มหัวให้มันงั้นหรือ แล้วไงล่ะ ถ้าไม่คิดจะยอมแพ้แต่โดยดี สำนักเทพโลหะจะทำลายวังสุขาวดี เจ้าตำหนักเหลียงช่างโอหังยิ่งนัก แม้กระทั่งระดับสามยังไม่กล้าพูดอะไรเช่นนั้นเลย เจ้าเป็นตัวแทนของสำนักเทพโลหะงั้นหรือ ถึงแม้วังสุขาวดีของเราจะอ่อนแอ แต่เราก็มีผู้หนุนหลังของเราเอง ถ้าวังของเราเป็นอะไรไป องค์กรเหล่านั้นก็จะไม่อยู่นิ่งเฉยแน่ ถ้าเช่นนั้นก็ตามข้ามาที่สำนักเทพโลหะซะ ไม่เช่นนั้นก็อย่าว่าข้าไม่เตือน หากอี้เทียนหยินตามมาที่สำนักนั่น เขาได้ตายแน่ๆ ข้าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเขา นี่ท่านเจ้าตำหนัก พวกเราเองก็ลบหลู่สำนักเทพโลหะไม่ได้นะ จริงด้วย ถ้าข้าแทรกเข้าไปในตอนนี้ ข้าก็จะกลายเป็นผู้รู้เห็นจากอี้เทียนหยิน และทำให้ตำหนักพิรุณโปรยลำบาก ข้าขอโทษ ข้าเป็นคนผิดแต่เพียงผู้เดียว จากนี้ไป ข้าไม่ใช่อี้เทียนหยินจากวังสุขาวดี ปัญหามันอยู่ที่ข้าเอง ไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งนั้น